ทุกคนเคยได้ยินคำว่าบ้านโลงศพไหมคะ บ้านโลงศพคืออะไร มาฟังกันค่ะ และตอนนี้มาดามอยู่ที่ฮ่องกงแล้ว เมืองที่ได้ชื่อว่าราคาบ้านที่อยู่อาศัยแพงที่สุดในโลกติดต่อกันมากกว่า สิบ ปีซ้อนเลยทีเดียว ถามว่าทำไมราคาที่อยู่อาศัยที่นี่ ถึงแพงลิบลิ่วขนาดนี้ มาค่ะมาดามจะเล่าให้ฟัง ต้องบอกก่อนนะคะว่าจำนวนประชากรของฮ่องกงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน ยังไม่รวมถึงคนต่างชาติที่เข้ามาค้าขายที่นี่อีกเป็นจำนวนมาก แต่ทั้งเกาะฮ่องกงมีพื้นที่เพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ตารางกิโลเมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าความหนาแน่นของประชากรใน หนึ่ง ตารางกิโลเมตร จะมีคนอยู่ถึง หกพันแปดร้อย คน สูงกว่าไทยที่มีอยู่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบหก คนต่อตารางกิโลเมตร เมื่อจำนวนประชากรกับพื้นที่ที่อยู่อาศัย ไม่สอดรับกันมากขนาดนี้ ส่งผลให้คนที่ซื้อบ้านเองบนดินได้ยากมากๆทีเดียว ผู้คนส่วนมากจึงจำเป็นต้องเช่าอพาร์ตเมนต์แบบที่แบ่งซอยห้องออกเป็นห้องเล็กๆ และอาศัยอยู่รวมกันหรือที่เรียกว่าบ้านโลงศพ บ้านโลงศพคือห้องพักที่มีขนาดแค่วางเตียงเล็กๆได้เท่านั้น คุณเชื่อไหมคะว่า บางห้องอยู่กัน สองสาม คน ขนาดเล็กกว่าช่องจอดรถยนต์ซะอีก ขณะที่คนมีฐานะดี คนที่มีอันจะกินก็สามารถซื้อที่อยู่อาศัยได้ โดยราคาบ้านในฮ่องกงเฉลี่ยอยู่ที่ สองแสน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือ แปดแสนหกหมื่น บาทต่อตารางเมตรนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์หรือบ้านโลงศพ ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านของเราแล้ว ก็เป็นสถานที่ที่อุ่นใจสำหรับเราเสมอ ขนาดไม่สำคัญเท่ากับความสบายใจเมื่อเรากลับไปถึงที่บ้านค่ะ